วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศ หมู่บ้านในชนบทของจังหวัดสุรินทร์ พิกัดตำบลเพราม บ้านหัวตะพาน ตำบลเพราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ หมู่บ้านที่นี่ชาวบ้านยังใช้ชีวิต เหมือนเดิมเนาะยังใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่ ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่เป็นชาวนา ประกอบอาชีพทำนาเป็นส่วนใหญ่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพเสริมเนาะ ชาวบ้านที่นี่ก็ยังมีบ้านเรือนเป็นบ้านไม้เก่าโบราณเยอะมากเลยเพื่อน รอทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศ อาจจะมีบ้านปูน ที่สร้างขึ้นมาใหม่บ้าง แต่บ้านไม้ก็ยังมีให้เห็นเยอะมากเลย อย่าง ยกตัวอย่างบ้านหลังนี้เนาะเพื่อนนี่ ยังเป็นบ้านไม้ อายุนับร้อยปีเพื่อนนี่ ยังมีอยู่ให้เห็นเนาะ เจ้าของบ้านก็ยังใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมเพื่อน เป็นลูกรุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังอยู่เนาะนี่ รุ่นสมัยก่อนก็อาจจะเสียชีวิตหมดแล้วแต่ว่า ลูกหลานก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเนาะ ชาวบ้านที่นี่ยังใช้ห้องน้ำนอกบ้านเหมือนเดิมเนาะนี่ เป็นห้องน้ำที่เป็นปูนแต่ว่าอยู่นอกบ้านเนาะ ทุกวันนี้อาจจะเป็น บ้านปูนบ้านอะไรแล้วก็ห้องน้ำอยู่ในบ้านแล้ว แต่หมู่บ้านนี้ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมเพื่อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ อันนี้เป็นคอกวัวเนาะ ของชาวบ้าน ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเนาะ เพราะว่าชาวบ้านเป็นเป็นชาวนาส่วนใหญ่เนาะ เป็นอาชีพเกษตรกรส่วนใหญ่ หมู่บ้านที่นี่ก็อยู่ไกลจากตัวเมืองมา อยู่มาทางทิศเหนือของตัวเมืองสุรินทร์เนาะ ไกลพอสมควร บางคนก็เลี้ยงประมาณสี่ตัว บางคนก็เลี้ยงห้าหกตัวเนาะ เพราะว่าเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมเฉยๆ ชาวบ้านที่นี่ก็ ไม่ใช่ซื้อวัวมาจากที่อื่นมาเลี้ยง แต่ว่า วัวควายของชาวบ้าน ได้มาจากรุ่นสู่รุ่นมาออกลูกมาเรื่อยๆ เป็นวัวควายที่มีอยู่แล้วเนาะ มีต้นไม้รอบๆบ้านเพื่อนมีสวนกล้วย มีต้นไม้หลายชนิดเลย ที่นี่ก็ มีบ้านโบราณให้ดูเยอะมากเลยหลายหลังเนาะ อย่างต้นมะพร้าวก็สูงมากเลยเพื่อน นี่เป็นข้างหน้าบ้านเนาะ เป็นทางเข้าบ้านก็จะเป็นสวนเป็นทางดินเดินเข้าไปธรรมดาเนาะ เพราะว่าชาวบ้านเลี้ยงวัว ช่วงหน้าฝนจะเลี้ยงในสวนหน้าบ้านแบบนี้เนาะ สวนกว้างมากเลยบ้านหลังนี้ ข้างหน้าปล่อยสวนไว้กว้างมาก ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกบ้าน ที่อยู่ไกลจากถนนเนาะ จะเว้นพื้นที่ข้างหน้าไว้ ตากข้าวแล้วก็เลี้ยงวัวด้วย ที่นี่หมู่บ้านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเว้นที่ไว้ข้างหน้าแบบนี้แหละเนาะ เขาจะไม่ปลูกบ้านติดกับถนน สมัยก่อนจะมีพื้นที่เยอะเนาะ ที่ดินเยอะ เลี้ยงวัวเพื่อนี้ เป็นวัวพื้นบ้านเนาะ บรรยากาศรอบๆบ้าน เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ บรรยากาศหมู่บ้านในชนบทเนาะ มีบ้านไม้หลังโบราณเยอะมากเลย ชาวบ้านใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมเนาะ